เราจากอาพูดง่ายๆคือจากแบบเด็กแบบ เด็กโรงเรียนอย่างนี้ปั๊บเตะฟุตซอลไม่ได้คิดไปขนาดนั้นไปถึงติดทีมชาติเป็นแชมป์อาเซียนกับแชมป์ซีเกม
อืม แต่แน่นอนคุณไม่หนีไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ครับ
ผ่านทางโซเชียลมีไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเออ
แต่ส่วนมากจะเป็นด่าเป็นด่าครับ
คุณเรียนที่นี่เนี่ยก็ถือว่าสร้างชื่อจากที่นี่เลยไหมกับฟุตซอล
ใช่ครับคือจุดพลิกผันเหมือนกันครับ ดีใจครับก็คือเหมือนเราทำชื่อเสียงให้โรงเรียนนะครับ
อ่าช่วยเออช่วยใหญ่เออ
ถ้วยใหญ่ๆที่สุด
ก็ประมาณนี้ครับ
ใช่
แต่ขอบคุณนะ
ก็ต้องช่วยกันยกนะสามสี่คนนะช่วยกันยก
เฉียบมาก
ผมรอดแน่นอน
ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
พร้อมนะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
ฮ่าโดนเหมือนเดิม
สองอันนี้ เลิศเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้น้ำอะไรครับ
ฮะอันนี้น่าจะเป็นน้ำจับเลี้ยง
ฮึบ ฮึบฮึบไว้ล้างปากเมื่อกี้มันเปรี้ยว
สวัสดีครับ อินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอล
แนะนำตัวแนะนำ
วันนี้อยู่กับผมอ๊อฟ ธนพลมณีเพชร
ที่ที่ ช่วย
ที่นี่นี่คืออะไรนะถิ่นของคุณเลยเหรอก็คือที่ราชวินิตบางเขน
เขาเรียก
ใช่ครับผม
ครับ เอ๊สนามที่มันมันคุ้นๆอยากนั่งตรงนี้อ่ะอยากนั่งถ่ายตรงนี้อ่ะ
อันอันนี้คืออะไร
นอนได้นอนนอนนอนได้เลยนะอ่ามามามานั่ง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 
เออนะ
อ่ะเชียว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 
เราต้องนั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าอ่
เออ
ก็ได้
า
อ่ะก็
เชียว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 
บอกเลยว่า อาจจะต้องต่อสัญญากับเราไปอีกสองปี
ใช่
นะ
ค่าตัวก็เพิ่มด้วย ช่วงนี้น้ำมันมันแพงค่ะ
เอาวันนี้เราจะพูดคุยกับพี่ออฟของเรากับต้นกำเนิดของเขาที่นี่ใช่ไหมแล้วก็วิถีของเขาในการไปเป็นนักฟุตซอลระดับทีมชาติไทยไปเรียบร้อย
อืม อ่ะไปเดี๋ยวไปหาที่นั่งดีๆดีกว่า
เธอเซ็ตไว้ยังเธอเซ็ตไว้ยัง
เรียบร้อย
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยครับ เรามาเข้าสู่รายการโต๊ะเล็กเช็คอินกัน
เอ้ยสุดยอดเลย เฉียบจริง
แล้วก็
ถามพี่ก่อนว่าสบาย
พี่กันตองสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ
อ่าเจ๊ดำเจ๊
ไม่ได้เจอกันนาน
ค่ะ
ดำเจ๊ดำก็สบายดีเออ
ค่ะ
ยังไม่ได้ถามครับ
อ๋อเหรอ
ไอ้ได้เฉียบ
เป็นช้างศึกเลือดใหม่ถูกไหมเป็นฟุตซอลแบบสายเลือดใหม่หลังจากไปลุยมาเนี่ยหลักๆเนี่ยสองทัวร์ใหญ่ๆเลยนะ
ถูกต้อง
สองใช่
ก็คือแชมป์อาเซียน
ครับ
แล้วก็เหรียญทองซีเกม
ใช่ครับ
เป็นไงสองรายการนี้กับเรา
ก็ได้อะไรเยอะครับผม
ได้อะไรเยอะ
ก็ได้ประสบการณ์มาเยอะเหมือนกัน
อาชีพเงินรางวัลบ้าง
อาชีพก็เยอะ
หมายถึงความรู้สึกหลังจากที่เราจากอาพูดง่ายๆคือจากแบบเด็กแบบ เด็กโรงเรียนอย่างนี้ปั๊บเตะฟุตซอลไม่ได้คิดไปขนาดนั้นไปถึงติดทีมชาติเป็นแชมป์อาเซียนกับแชมป์ซีเกม
อืม
ก็ด้วยส่วนตัวผมภูมิใจเพราะว่าตอนแรกตอนเด็กที่เตะบอลก็ไม่ได้คิดว่าจะติดทีมชาติไม่ได้คิดว่าจะเล่นสโมสรเลยครับ
ส่วนตัว อืมอืม โอ้โหเห็นจำได้นะพี่ก้านตอนนั้นที่ถ่ายทอดสดนี่เขาเฮแบบ วันนั้นคอแตกไหมวันนั้น
พอสุด
เฮ้ทอแตกเลยครับเจ็บด้วยวันนั้น
เออ เอาเลย
กระโดดขาเดียว
เออแต่ว่าด้วยความที่ถึงแม้ว่าตัวเองจะได้เหรียญมาแต่แน่นอนคุณไม่
อืม
หนีไม่พ้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ครับ
ผ่านทางโซเชียลมีไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหม
มีครับนิดบ้าง
อันอันไหนที่รู้สึกว่าแบบเจ็บปวดใจที่สุด
อืม
คอมเมนต์เราเนี่ยนะครับ
คอมเมนต์เราเลยเหรอ
ใช่ครับ
เจาะจงเลยเหรอ
ระบุเลยเหรอ
เจาะจงมีครับมี
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ออฟนี่มัน
มีเบอร์มีเบอร์ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเบอร์ลงเบอร์สองของเราเลยอย่างงี้อ่า
ใช่ครับ
ไหนเขาเขาพูดว่าอะไรบ้าง
เออเออ
ก็แบบว่าเบอร์สองติดมาได้ไงเล่น
เออเออ
อืม
ก็ไม่เข้ากับเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เออเออแล้วแวบแรกที่เราเห็นเราแบบเรารู้สึกไงตอนนั้น
ผมว่ามันเป็นแรงผลักดันมากกว่า
นี่อันนี้ดีมากเลยนะเออเอาเป็นแรงผลักดัน
คนชมอ่ะ
ครับ
อืมอืม
มีคอมเมนต์ชมบ้างไหม
เออเออ
มีคอมเมนต์ชมก็มีครับแต่ส่วนมากจะเป็นด่าครับ
อืม และไอ้ที่ชมเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาชมชมอะไรมั่ง
ก็แบบเราขยันอะไรประมาณนี้
อ่า
นี
ครับ
อ่าอ่า
่แล้วโอ๊ยสำเร็จสักทีเว้ย
ขยันวิ่งอะไรเงี้ย
เออมันก็ต้องมีกันบ้างคนเรา
เออ
ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมมีคนรักก็ต้องมีคนไม่รักเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
คนรักเป็นร้อยครับ
อ่าคนเกลียดอ่ะ
เออคนเกลียด
เป็นล้าน
ทีนี้ภาพรวมทั้งทีมล่ะ
อืม
ครับ
เฮ้ยช้างศึกเลือดใหม่เป็น ไม่ work กว่าชุดนี้
เออเออ
ว่าโดยภาพรวมผมว่าต้องต้องให้เวลามากกว่าครับเพราะว่าก็รุ่นพี่เขาก็เริ่มมีอายุมากแล้วครับ
อืม
นี่คุณว่ากัปตันเนิร์ดป่ะเนี่ย
ถามว่า ไม่ครับไม่ได้ว่าพี่เนิร์ดเลยครับ พี่เนิร์ดเขายังไหวอยู่ครับ
คุณไม่ได้บอกเลยไหมว่าพี่เนิร์ดแบบแก่เดินจะ
แก่อะไรเงี้
ผมไม่
ไม่ไหวแล้วคุณไม่พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ย
ไม่ได้พูดครับผม
พักไหมพี่เนิร์ดอะไรเงี้ย
มีพี่การตองพูดคนเดียว
เออเออเออ
ก็นั่นแหละครับผมว่าต้องให้เวลาเพราะว่าทุกคนคือทุกคนมีฝีมือหมดครับเพราะไม่งั้นโค้ชก็คงไม่เรียกขึ้นไปติดทีมชาติ
อืม เออเออ
นี่
แต่แค่ประสบการณ์ครับ
อืม
อาจจะแบบไม่เท่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยครับ
เออเออฝีมือฝีเท้าเนี่ยมีกันหมด
อ่า
ใช่ครับ
ไม่งั้นโค้ชก็ไม่ได้
อืม
ทุกคนมี
มาติดหรอก
เอาเหรอ
แต่ประสบการณ์อ่ะอย่างที่บอกถ้าไม่เรียกมาเล่นแล้วจะมีไหมประสบการณ์ถูกไหมเ
ใช่
ถูก
พราะนั้นก็ฝากพี่ๆด้วยที่เป็นเกรียนคีย์บอร์ดนะให้โอกาสกันหน่อยให้ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันดีเองอ่าประมาณนี้
อะไรก็เขาเรียกว่าด่าพอประมาณแล้วกัน
เออเอาแบบพอท้วม
เอออย่า
ค่อยๆด่า
เออ
อ่านไม่ทัน
ๆอ๋อ ใช่
เบ็ดไม่ค่อยดีก็ดี
เอ้ย ก็ใช้คำน่ารักเลยค่อยๆด่า
แต่แต่ไปเวียดนามดีหน่อยครับพี่
เออเออ
ไม่ค่อยเห็นเพราะเน็ตไม่ค่อยดีครับ
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับ
เออ
เข้าไปก็ไม่เจอ
อ๋อ
สบายใจ
สบายใจครับ
เออจะ
สบายใจก็เยอะ
เฮ้ยวิธีนี้ดีนะฝากผู้จัดด้วยไปจัดที่มันแบบกันดารกันดารหน่อยชนบทอะเน็ตจะได้ไม่
ก็ ตัดสัญญาโทรศัพท์ เออ
เน็ตไม่ถึง
เข้าถึง
อืมจะได้มีสมาธิมุ่งมั่นกับเกม
เอออ่ะนั่น
ใช่ครับ
อ่ะนั่นก็เป็นเรื่องของช้างศึกเลือดใหม่นะฟุตซอลของเรานะพี่ก้านนะและทีนี้เอางี้วันนี้เราอยู่ที่ราชวินิตบางเขนเนี่ยถามหน่อยว่าเราเรียนที่นี่ตั้งแต่มอะไรถึงมอะไร
ครับ
มสามถึงมหก
คุณเรียนที่นี่เนี่ยก็ถือว่าสร้างชื่อจากที่นี่เลยไหมกับฟุตซอล
ใช่ครับจุดพลิกผันเหมือนกันครับทีเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ราชวินิตมัธยมตอนมหนึ่งมสองครับก็
อืม อ้าวเป็นไงเล่าให้เราฟังหน่อย อืมอืม
ครับ
คือเขาไม่ได้ทำแบบกีฬาจริงจังครับ
อ่า
อ่า
แล้วทีนี้พอผมย้ายมาอยู่ที่เนี้ยเขาจริงจังคือผมเป็น
อ๋อ
ประมาณรุ่นแรกๆของที่เนี้ยเลยครับ
อ๋อ
ได้ธงได้ถ้วยอะไรกับที่นี่บ้างไหม
เออเออ
ได้เยอะอยู่นะครับ แต่
เป็นไงบ้างความสำเร็จ
ดีใจครับเพราะก็คือเหมือนเราทำชื่อเสียงให้โรงเรียนนะครับ
อ่าช่วยเออช่วยใหญ่เออ
ถ้วยใหญ่ๆที่สุด
ก็ประมาณนี้ครับ
ใช่
แต่ขอบคุณนะ
ก็ต้องช่วยกันยกนะ
ดีขึ้น
สามสี่คนนะช่วยกันยก
ช่วงนั้นกว่าจะได้ถ้วยเท่านี้ เจอใครมาบ้าง
ก็
เจอแบบคู่แข่งเลยโรงเรียนอะไร
ในช่วงนั้นคือราชวินิตบางเขนก็คือยังไม่ค่อยดังเท่ารุ่นยุคนี้ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
ก็คือช่วงนั้นก็จะแบบปทุมคงคา
อ่า
ราชวินิตบางแก้วสุรศักดิ์มนตรีอะไรที่ดังๆครับ
อ๋อนี่ก็เป็นเตอร์อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ครับก็คือเขาเป็นหัวหัวของฟุตซอลอยู่แล้วตอนนั้นนะ
เออเออ เราก็ต้องเหนื่อยหน่อย
ของเราก็คือเหมือนเหมือนเพิ่งขึ้นมาครับเพราะว่าจารย์นครเพิ่งทำจะจริงจังปีนั้นครับปีที่ผมมา
อืมอืมอืม อ๋อก็คือเริ่มตั้งแต่เขาที่เข้ามามสามนั่นแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจริงจัง
ปีแรกของจารย์นครเลยครับ
เออเออแล้วแล้วแล้ว
อืมก็ไปได้ถ้วยเอาตอนมหก
เออแล้วหลังจากนั้นถ้าเทียบกับยุคนี้ยุคปัจจุบันที่ตอนนี้เราลอยลมแล้วติดทีมชาติไปแล้วเรากลับมามองน้องๆเนี่ยยุคนี้กับยุคนั้น
<laughs> ครับ
ก็
แตกต่างกันยังไง
มากพอสมควรเลยครับเพราะว่ายุคยุคนี้คือเด็กที่เก่งๆครับคือจะมาเรียนที่นี่ก็คือคือมีชื่อเสียงครับเด็กก็มาคัดเยอะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
อ่า
คือจารย์นครก็คือไม่ต้องอาจจะแบบไม่ได้ใส่อะไรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กคือมีความสามารถอยู่แล้ว
อ่ะคือ คือไม่ต้องไปหาช้างเผือกมากแล้ว
ใช่ครับ
อ่า
ช้างเผือกเดินมาหาเราแล้วอ
เดินเข้ามา
ใช่ครับ
อ่า
อย่างยุคผมอะก็คือเปิดคลาสปุ๊บเด็กก็จะไปปทุมคงคาไปสุรศักดิ์มนตรีอะไรเงี้ย
่า อืมอืม
อ่
ครับ
อ๋อแต่เราอะรักที่นี่เราก็มุ่งมาที่นี่เลย
าก็
เปล่าครับไม่มีที่ไป
เปล่าหรอกคัดตรงนู้นคัดตรงนู้นไม่ติดไปมาแล้วปทุมคงคา
ใช่ ไป <laughs> ไปมาเหมือนกันครับ
ตอบตอบได้ดั่งใจกูจริง <laughs> บอกว่าต้องตอบงี้แหละถึงส่งไปอย่างนี้
แล้วหลังจากยุคเรามีใครที่เป็นแบบมีชื่อเสียงติดทำเนียบทีมชงทีมชาติอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ถ้าดังๆก็พวกมูฮัมหมัด
เม็ดเนี่ยนะ
ใช่ครับสุภกร
อ่า
อืม
ที่อยู่ชลบุรีสราวุธพลาพฤกษ์อะไรพวกนี้ครับ
อ่า โอ้นี่ก็
แล้วก็จรูนเดชอะไรพวกนี้ก็คือไล่ลงมาเรื่อยๆครับก็ค่อนข้างเยอะครับ
ก็ก็คือ ก็คือไอ้สายเลือดใหม่ในทีมชาติไทยนี่แหละถูกไหมแต่ว่าก็ถัดจากเรามารุ่นสองรุ่น
ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลย ใช่ครับ ใช่ครับใช่
โอ้เฮ้ยแปลว่าที่นี่นี่ก็ผู้ปกครองนะใครที่ดูรายการเราอยู่นะก็รอเช็คให้ดีเผื่อเขาเปิดคัดนะอ่าลองมาคัดที่นี่นะอนาคตไกลนะอ่าราชวินิตบางเขนนะ
ครับ อ่า
แล้วถ้ามองถึงโครงสร้างบ้างระบบเยาวชนของเราเนี่ยไอ้โรงโรงโรงเรียนเนี่ยมันส่งผลต่อระดับชาติมากน้อยแค่ไหนในมุมพี่อ๊อฟ
มากเลยครับเพราะว่า
อืม
เด็กจากโรงเรียนก็คือไปต่อที่ต่อยอดมหาลัยมันก็จะขึ้นไประดับลีกอะไรเงี้ย
อืม แต่ว่ามันก็ต่อยอดกันไปนะพี่ก้านนะเหมือนที่เราเห็นแล้วว่าเยาวชน
ใช่
ยู สิบสาม ยู สิบห้าไล่ขึ้นไป
แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่ารายการของมัธยมอะไรเงี้ยมันเยอะครับ
อืมอืม
มันคือมีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เยอะครับที่ว่าเข้ามาทำรายการ
เออเออ แล้วเราเราทันนี่ไหมควิกฟุตซอลเราทันไหม
ไม่ทันครับผมทัน เจ พี เอส แล้วครับ
<laughs> เอาเจเพส
จนผม เจ พี เอส
แปลว่าที่เราไปคุยกับพวก
อ่า
แก่ๆที่เขาทันควิกฟุตซอลไงอันนี้เป็นยุคเจเพส
ผมยุค เจพี
เราก็แก่เพราะเราทันควิกฟุตซอลแต่หนูนี่ไม่ทัน
เอส แล้ว
มีอะไรก็คุยกันไป
หรอกนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูทันเฉพาะ IMANETHAILAND ฟุตซอลลีก ยู สิบแปด สองพันยี่สิบสอง
สุดยอดไปเลยอ่ะมันเป็นยังไงรายการนี้
รายการนี้นะเจ๊เริ่มแข่งแล้ว
อ่า
อ่ายี่สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะชิงเงินรางวัลกว่า
โอ้
ห้าแสน บาท
โอ้
สมัยก่อนนี้ถึงไหม
ไม่ครับ
สมัยก่อนนี่ห้าพันบาทนี่ก็แย่งกันจะแย่แล้วนะสมัย
นี่
แต่
นี้ห้าแสนอ่า
เออทีมชนะเลิศได้ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทนะเจ๊
หนึ่งในห้าไปแล้วจ้ะตรงนี้
อืมการแข่งขันนะจะเป็นการแข่งแบบลีกพบกันหมดเก็บคะแนนเอาที่ หนึ่งถึงสี่ นะคะเข้าไปแข่งรอบเพย์ออฟหาแชมป์ ส่วนทีมที่อันดับ สิบสาม และ สิบสี่ นี่ตกชั้นนะ
โอ
เออมีตก้ชั้นมีตกชั้น
ไอ้นี่ถือว่าอย่างเงี้ยดีเพราะมันจะได้แบบสู้กันสนุกไง
อ่า อ่าทั้งหมดสามารถรับชมได้ทุกคู่ผ่านทางช่อง
แข่ง
YouTube ของ IMANETHAILAND จ้า
อ่ามีถ่ายทอดสดด้วยนะไม่ธรรมดานะ
อ่า ดูได้ทุกคู่ด้วย
อ่า
เออมี
เพราะนั้นก็ฝากติดตามมาด้วย
ผมก็ดูผมก็ดู
ไปเชียร์น้องๆไหม
ดูครับ
เฮ้ย
อืมอืม
ดูดู
ช่องไหนนะ
ไอมาเน่ไทยแลนด์
นี
นี่
ทีนี้มาดูถึงสโมสรปัจจุบันกันบ้างต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหม่
อืม
แห่งฟุตซอลลีกไทยของเราเลยก็คือ Blackpearl United อยู่มากี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สองครับ
เข้าปีที่สองนะ
ใช่ครับ
ปีแรกเป็นไงผลงาน
ก็จบอันดับห้าครับแล้วก็
อืมแล้วผลงานส่วนตัว
ผมก็ติดทีมชาติก็เพราะเนี่ย
เห็นไหมเพราะ
ที่ว่า
Black Pearl นะดันนะหนุนส่งกันนะแล้วก็เล่นฟอร์มดีให้ทีมได้อันดับห้าตัวเองถึงขั้นติดทีมชาติเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ คือก่อนหน้านี้ผมก็ติดมาตลอดแหละครับแต่ว่าโดนตัดก่อนตลอดก่อน
อืม
อ่า
ที่จะแบบแค่เข้ารายการอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วถ้ามองจุดแข็งของ Blackpearl United ที่เราอยู่มาหนึ่งปีกำลังจะเข้าปีที่สองนะจุดแข็งของ Black Pearl คืออะไร
นักเตะครับเพราะว่าตอนนี้คือนักเตะก็คือทีมชาติหมดเลยนะครับ
อ่า
มีทั้ง ยูยี่สิบ มีทั้งทีมชาติไทยชุดปัจจุบันชุดใหญ่อะไรเงี้ยอดีต
เออ
ฤดูกาลนี้ ตั้งเป้าไว้กับทีมแบล็คเพิร์ลว่าไงบ้าง
ก็ถ้า ต้องหวังแชมป์อย่างเดียวครับปีนี้เพราะว่าปีที่แล้วก็เหมือนปีแรกที่โค้ชเข้ามาใหม่ด้วย
อืม
ครับ
ก็รวมกันใหม่ด้วยนักเตะรวมกันใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับเป็นทีมใหม่อะไรเงี้ยก็คือได้ที่ปีแล้วได้ที่ห้า
อืม
คือปีนี้ก็คือเป็นหวัง แชมป์ครับ
ก็คือต้องสูงกว่าที่ห้าแน่ๆล่ะ
ใช่ครับอย่างน้อยก็คือต้องอยู่ในหนึ่งในสามครับครับ
อ่า อา
เอ่อ
top three top three เขาก็ตั้งเป้าไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับพอละคุยกันเหนื่อยแล้วอยากจะทดสอบน้องแล้ว
นะ มี challenge อีกแล้วเหรอ
ก็ธรรมดาเรื่องปกติ
แต่วันนี้คุณผู้ชมจ๋าหลังจากที่เอเจดำโดนมาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ อี พี แล้ว
<laughs>
วันนี้ฉันรอดคนที่จะต้องแข่งกันคือก้านตองกับออฟ
เออ เขาจะทำพี่ลงเหรอ
สองคน
ต้องทำครับ
<laughs> เป็นไงชัดเจนไหมต้องทำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ challenge โต๊ะเล็กเช็คอิน
อ๋อ
เกมของเรามีสามสีแบบนี้กระป๋องชมพูเหลืองและฟ้าเช่นเดียวกับกระดาษบนโต๊ะแบบนี้กติกาง่ายๆเรามีของลงโทษอยู่สามแบบ
ครับ
วางโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเดี๋ยวให้พี่ออฟวาง
ครับผม
แล้วกระป๋องเนี่ยนะพี่ก้านกติกามันคือถ้าแกวางสีชมพูลงในสีชมพูปุ๊บ
อ่า
สวย
โดน
อันนี้โดนอย่างเงี้ยโดน
อ๋อ
แต่ถ้าแกวางอย่างนี้ปุ๊บแกรอด
รอด
อ่า
เอาง่ายๆว่าสีกระป๋องกับสีกระดาษบนโต๊ะ
ห้ามเหมือนกัน
ต้องไม่เหมือนกันนะง่ายๆแค่นี้กติกาอ่ะพี่ออฟวางของรางวัลก่อนเลย คุณพร้อมนะ
ไป
อ่ะ วางได้เชิญ อ่ามีทางขวาอีกนะ อ่าเห็นไหมมีสามแผ่นนะอ่าคุณ
มาละนะ วางไม่ถูกมาละนะพี่
เออ เอ้ย
อื
คิดดีๆคิดดีๆเลือด
ม อันนี้แปะ
ไม่ต้องไม่ต้องสามัคคีกันเกินไป
ผมว่ามันขมอะ
อ่ะ
ที่พี่วางอันแรกผมว่ามันขมอะ
เฮ้ยมันอันนี้มันไม่ตรงมันไม่ตรงคุณเอาใหม่คุณคุณต้องวางใหม่มันไม่ตรงเออ
เอาวางใหม่วางใหม่
ไม่ตรงคุณต้องวางใหม่
ใช่
อ่าโอเคพร้อมยัง
อันแรกก็ถูกอยู่แล้วแล้วเนี่ยมาวางอย่างนี้ก็มาละแล้วดิ
อ่าไม่ไม่รู้นะเปลี่ยนเองนะนี่อันไม่อันนี้เขาเปลี่ยนเองนะพี่อ๊อฟเขาเปลี่ยนเองนะ
เนี่ยเขาเปลี่ยนเองเนี่ย อันแรกก็ดีอยู่แล้ว
มา หยุดเอามา
เออ อ่ะ นี่ แล้วแต่ก้านเร็วเวลารายการมันมีไม่เยอะเออ
ผมไม่เคยแกล้งผมไม่เคยแกล้งพี่
ตามนี้นะเอาตามนี้นะ
แล้วแต่พี่นะ แล้วแต่พี่นะผมเตือนแล้วนะ
นี่เราจะ
ก็เอาแบบนี้แหละ
สามสองหนึ่งหมดเวลาเปิดตาดูของรางวัลของคุณ
ขอบคุณมาละ
อ้าวถือว่ารอบแรกพี่ก้านตองอดรับรางวัลไป
ผมไม่ได้แกล้งครับพี่เจดำให้ผมแกล้ง
อ่ะของรางวัลสามอันข้างหน้านี้เดี๋ยวจะให้พี่ก้านสลับสีก็สีเดิมชมพูเหลืองฟ้าเหมือนเดิม
พี่ก้านเอาไว้ที่เดิมใช่ไหม
ยังยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยอืออะไร
หมุนเยอะ หมุนเยอะเชียว
อืออะไร
โอเคคุณพร้อมไหมคุณอ๊อฟ
พร้อมแล้วครับ
กระป๋องแรก
พร้อมโดนแป้งแล้วครับ
เชิญ ป๋องเท่ากัน
ตรงกลางเลยเชื่อพี่
ถ้าตรงกลางแสดงว่าพี่เขาไม่หลอกผมเชื่อพี่ก้านแล้วกัน
อ่ะ
โอ้ย หมดเพราะผู้หญิงเราอะชีวิตเราอะ
ผมเชื่อเชื่อคนง่ายครับ
เออ
ตรงนี้ก็ได้
อ่ะอีกอันหนึ่ง
พี่ดำอย่าขำ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับออฟว่ะ
ต้องเชื่อใจตัวเองครับ
เออ ชัวร์ป่ะ
ชัวร์ครับ
เปิดเลย
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
เปิดตาเลยสามเรียบร้อย
ผมโดนแป้งใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่หลอด
พี่ พี่ไม่ทำเราหรอก
เออเออ นิดเดียวแค่นี้พอนิดเดียวแค่นี้อ่าถือว่ารักกันถือว่ารักกัน
ถือครับถือว่ารักกันแล้วกันครับ ครับผม
ขอให้เห็นตอนหนูนะอย่าให้เห็นเททั้งถาดนะบอกเลย
ถือถือแค่นี้
ผมครับว้าว
ไม่เยอะ ออฟสลับของรางวัลได้เชิญ
ต้องสลับครับ
พี่การพร้อมไหม
พร้อมครับ
ไปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ
ได้
ปุ๊บปั๊บวางปั๊บเลย
ไป เร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้
โอ้ไม่ดีแล้ว
ต้องเร็วกว่านี้
พลาดแล้ว
อืม
สงสัยอยากกิน
ชัวร์ป่ะเนี่ย
ชัวร์
ให้เปลี่ยนทีนึง
ไม่
ไม่เปลี่ยนนะ
เออ
สามสองหนึ่งหมดเวลาเฉลย
อันนี้มันกินได้เหรอคะ
ไม่ได้อ๋อจริงๆอะเจ๊เป็นคนแต่งหน้าสวยแต่ว่าเราต้องการแต่งให้เขาไม่สวยเพราะฉะนั้นเพราะเขาสวยอยู่แล้วช่วงเนี้ยพี่อ๊อฟช่วยหน่อยช่วยหน่อยทำไงก็ได้เขาไม่สวยคนละคนคนละหน่อยคนละหน่อย
ครับ พี่เขาสวยอยู่แล้ว
หน้าพี่ต้องสองแสงนะเอาเลย
ผมทำเป็นรูปหัวใจให้ด้วยนะพี่
เอาเอาเอารูปวงกลมด้วยก็ได้อะ
ผมรักพี่มากเลยดูดิ ผมรักพี่มาก
อ่ะให้อีกข้างหนึ่ง
อ่าให้ข้างให้ข้างนี่อ่า
พี่เขาพูดเองนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงหน่อยเหรอ ทำไมมันดูใหญ่ขึ้นน่ะ
พี่พูดเองนะ
กดอะไรพี่เปล่า
พี่ก้านเชิญสลับได้จ้ะ
ใจเย็นครับ
อ่า
แบบปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ
โอเคนะ
ครับ
ครับ
พร้อมนะ
ครับ
พร้อม
ไป
สีชมพู
เฮ้ย
เห็นปะเนี่ย
ใช่เปล่า
ไม่เห็นครับ
ชัวร์เปล่า
ผมใช้วิจิตรวิญญาณ
อืมไป
สีฟ้า
เฮ้ย
สีเหลือง พร้อมครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับ
แน่ใจนะ
ผมรอดแน่นอน
ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
พร้อมนะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
ฮ่าโดนเหมือนเดิม
สองอันนี้ เลิศ
ไปหรือเปล่า
อุ้ยมีลิปสติกด้วยเหรอ อันนี้ใส่เองหรือเปล่าเนี่ย
มาอยู่อยู่แล้ว
เดี๋ยวคุณไปดูในรายการตอนที่เขาตัดออกอ่ะมันไม่มีใครแกล้งคุณเลยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อันนี้อันนี้น้ำอะไรครับ
ฮะอันนี้น่าจะเป็นน้ำจับเลี้ยง
ฮึบ ฮึบฮึบไว้ล้างปากเมื่อกี้มันเปรี้ยว อ๋อเมื่อกี้มันเปรี้ยว อ๋อเมื่อกี้มันเปรี้ยวเนี่ยพี่ดาปากให้ปากไม่นุ่มชุ่มชื่น
เออเออ
ผมก็ไปอยู่ที่เขาเล่นเนาะ
เฮ้ยทำไมทำไมเราเหมือนพี่เป้าอ่ะ อ๋อมันต้องมีตรงนี้ด้วยนะ
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
สนุกนะพี่
ณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด
อันนี้คำขวัญโรงเรียนครับ
ณ แหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เราหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีต่อจากนี้เชิญพบกับพี่เป้าสายัน
ยัง ยัง ยัง
สวัสดี
อ๋อยังยัง
ไม่ยังไม่หยุดเลยครับเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยผ่านไปกับ challenge โต๊ะเล็กเช็คอินวันนี้สนุกสนานมากเลยแล้วต้องขอบคุณด้วยพี่อ๊อฟ
ครับ
ธนพล มณีเพ
เย
ชร ขอบคุณมาก
้
ครับ
สนุกมากสนุกมาก
อ่ะยังไงก็ลาไปล้างหน้าล้างตาเถอะ
ฝากสโลแกนสักนิดได้ไหม
ได้เลยสิคะ
อะไรนะพี่
<laughs>
เอาเสียงให้แผ่นะอินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอลคอยักษ์ๆหน่อยเหมือนพี่ปะเออคอ
นี่ก็อย่างนี้นะเออ
อินแน่อินชัวร์รั่วๆเรื่องฟุตซอล